นี่เด้อจ้ารถเข้าบ่ฮอดนะ ขนาดว่าเฮาเกี่ยว น้ำขอบขอบแล้วนี่นี่รถก็เข้ามาบ่ถึง เฮาก็ได้มางมเกี่ยว งมเกี่ยวอีกนะคะ ถ้าบ่เกี่ยวก็บ่ได้เนาะมันมันมันหลาย
ไม่ได้เขา
สิได้เข้ามันมีแต่ห่วงงามๆเนาะ ต้องมาพีพีแล้วก็เกี่ยวแล้วก็ไป
ค่าต้นไม้ตัวค่ะ
อ่า มันอยู่ใกล้ต้นไม้พร้อม แล้วก็เกี่ยวแล้วก็เอาไปใส่กับหมู่เขาหมู่มัน
ค่ะ
เพิ่นก็ นี่แหละก็คือว่าเหตุผลเป็นหยังก็ต้องมาเกี่ยวขอบข้างหน้าเกี่ยวใกล้ๆต้นไม้ไว้เพราะซั่นรถมันเข้าบ่ได้เพราะเข้าบ่ได้มันก็จั่งซี้แหละถ้าเราบ่มาเบิ่งนี่มันก็จะเสียหายเนาะ
จังที่หลักเขาก็ปาไว้ที่ละ
อืม
เพราะว่าเขาย่านหนวดรถของหัก
แม่นถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาบ่ได้เขาก็จะบ่เข้าเพราะว่าถ้ารถเขามันพังแล้วมันก็สิ
เสียหาย
เสียหายแล้วก็งานบ่เดินอีกนะคะ ทุกคนก็สิเป็นแบบนี้เด้อ เราต้องเกี่ยวหลายเด้นี่ได้เป็นฟอนบ่ได้ค่ะพี่น้อง บ่เกี่ยวก็บ่ได้เนาะตืมกัน อืม เนี่ยค่ะ ชีวิตชาวนานะคะ แล้วแล้วเราก็สิเอาฟ้อนเข้าไปหาหมู่มันค่ะ ให้รถเกี่ยว เกี่ยวปั่นต่อ
ตลาดรถก็ได้
รถก็บ่สลาดบ่แม่นรถบ่สลาดคนขับบ่สลาด รถบ่มีสมองนะคะ <laughs>
คน
คนขับกับคนขับ นี่ค่ะ บรรยากาศ โอ้โห เมฆสวยมากเลยนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ติดตามกันต่อไปใน อี พี ต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ